ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ไปเดินตลาดมาแล้วเนาะตอนนี้ ก็ กำลังจะกลับไปที่ร้านนะครับ ไปเรากลับไปที่ร้านกันดีกว่า ครับเพื่อนๆแล้วผมก็กลับมาถึงร้านแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลัง จะเตรียมของอยู่นะครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศมัน ร้อนมากเนาะเพื่อนๆเนาะ ร้อนจริงๆ ครับ <coughs> เพื่อนๆ คือ หลังจากที่ผมไปเดินตลาดมาแล้ววันนี้ มันก็เดินตลาดได้นิดเดียววันนี้วันเสาร์รู้สึกว่า คนน่าจะเยอะ ไม่น่าละมันเยอะเลยเหรอเพื่อนๆ ช่วงนี้ผม ทำคลิป ไปเดินตลาด แล้วก็มาเปิดร้านก่อนนะเพื่อนๆเนาะ คือ อย่างที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆเนาะว่า ผมเป็นคนที่ชอบในการถ่ายทำเพื่อนๆชอบในการถ่ายคลิปวิดีโอ ผมก็เลยเลือกที่จะมาทำ YouTube และอนาคตข้างหน้าของผมนะเพื่อนๆอันนี้ ผมพูดตรงๆเนาะ ผมกำลังคิดค้นแบบว่า อยากจะทำเป็นหนังสั้นละครสั้น เอาง่ายๆคือหนังสั้นนั่นแหละเพื่อนๆ คือผมกำลังที่จะเขียนบทนะเพื่อนๆเขียนบทเองถ่ายเองแล้วก็กำกับเอง ส่วน นักแสดงผมก็ ดูก่อนนะครับ อาจจะเอา พี่เอาน้องเอาลูกเอาหลานมาเล่น แต่ต้องรอให้ผู้ติดตามถึง1,000ก่อนนะเพื่อนๆผมถึงจะ มีทุนทำเป็นหนังสั้นเนาะ ตอนนี้เราก็ทำคลิป ไปเดินตลาด แล้วก็มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่ครับเพื่อนๆน้ำซุปของเราถ้าเวลาเขาจะเดือดแล้ว เขาก็จะเป็นฟองแบบนี้นะครับเป็นฟองเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆถ้าเวลาเขาเดือดได้ที่เขาน้ำเขาก็จะใสเองนะครับ อันที่เป็นฟองนี่คือเป็นฟองเครื่องปรุงนะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละครับ ตอนที่ปรุงครั้งแรกน้ำมันยังไม่ล้นอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ พอเขาจะเดือดขึ้นมาแล้วคล้ายๆว่าความร้อนเขาดันขึ้นมานะเพื่อนๆมันก็เลยเหมือนจะเดือดเหมือนมันจะล้นหม้อ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักนะเพื่อนๆให้น้ำมันเดือดได้เต็มที่เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือด ได้ที่ นี่นะพอเวลามันเดือดเสร็จมันก็จะใสอย่างนี้แหละฮะฟองหายหมดแล้วเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าร้านกัน
เออ ลืมไปว่ากูสิหั่นอันกล้วยใส่ บอกว่าสิลองเฮ็ดให้ต้ม
ครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะเปิดหน้าร้านเราก็มาทำกับข้าวกินกันอีกเนาะ วันนี้ได้เวลาทำต้มยำหัวปลานิลนะครับ อันนี้คือเครื่องมันเนาะ ปลานิลที่ซื้อมาเมื่อวานนี่แหละเพื่อนๆ เอาเนื้อมันมาไว้ทำเย็นตาโฟ แล้วก็เหลือแต่วิญญาณของมันเนาะ <laughs> วิญญาณปลานิลเหลือแต่หัวกับก้าง เราก็เลยมาทำต้มยำกินซดน้ำ ตอนนี้เราก็ค้างน้ำให้มันเดือดนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยเอาปลาใส่ทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำเสร็จกันนะเพื่อนๆ นะ อร่อยบ่
ทำเองอร่อยเอง แซ่บเอง นักเลงจ้า แป๊บนึง เดี๋ยวใส่ผักต้นหอมก่อนนะ
ครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เราก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ว่าอย่างที่ผมพูดไว้ช่วงกลางๆ คลิปเนาะว่า ถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 เมื่อไหร่ ผมจะทำหนังสั้นทาง YouTube ใส่ในช่องผมนี่แหละเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็ให้เวลาเขียนบทนิดนึง ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะเพื่อนๆ ยังไม่ลงมือทำ ได้แค่คิดก็ต้องรอสปอนเซอร์เนาะ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ